คือหนูแบบไปเรียนคือประหยัดมากอะคือแบบ
ก็ขอเป็นกำลังใจให้เนาะ
เรื่องดีๆ Recap
สำหรับเรื่องนี้นะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวของบุคคลตัวอย่างในการช่วยเหลือสังคมจากใจจริงค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลนะคะ ที่ได้รับคำชื่นชมกันในโลกออนไลน์ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน นั่นก็คือหมวดไผ่นั่นเองค่ะ ทหารที่มีหัวใจจิตอาสานะคะ ในการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ ซึ่งหนึ่งในเรื่องราวที่ได้รับความสนใจอย่างมากนั่นก็คือเรื่องราวของการช่วยเหลือนักเรียนนะคะ ที่เป็นน้องผู้หญิงคนหนึ่งน้องเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์กำลังจะกลับบ้าน แล้วก็คือรถน้ำมันหมดค่ะ บวกกับอากาศค่อนข้างร้อนจึงทำให้น้องเป็นลมหมดสติอยู่บริเวณข้างถนนค่ะ ทางหมวดไผ่เองนะคะ ก็เลยให้การช่วยเหลือก่อนที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาล ซึ่งน้องก็ปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับตอนนี้ค่ะ โดยเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ หมวดไผ่ก็ระบุว่าช่วงวันที่ 26 มิถุนายนค่ะ หมวดไผ่ได้ให้การช่วยเหลือน้องนักเรียนผู้หญิงคนนี้แหละ ที่นอนหมดสติริมถนนสาย 410 พื้นที่ตำบลเขาตูมอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี ต่อมาทราบชื่อของน้องก็คือน้องชื่อนางสาวนาตาชาค่ะ เป็นนักเรียนชั้นม.6 ค่ะ น้องเนี่ยได้เดินทางจากเมืองยะลานะคะกำลังจะเดินทางกลับที่อำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี ขณะที่น้องกำลังจะกลับค่ะคุณผู้ชมก็คือรถมอเตอร์ไซค์เกิดน้ำมันหมด ก็เลยจอดริมถนนนะคะ ต่อมาด้วยสภาพอากาศที่ร้อนจัดบวกกับสุขภาพของน้องเอง ไม่ค่อยจะแข็งแรงค่ะ จึงทำให้น้องวูบหมดสติบริเวณริมถนน น้องบอกว่ารู้ตัวอีกทีเนี่ยก็ตอนที่มีคนมาเรียกแล้วก็เข้าให้การช่วยเหลือนั่นเองหลังจากวันที่ 26 น้องก็คือเข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะ ต่อมาวันที่ 29 มิถุนายนค่ะ หมวดไผ่ก็ได้เดินทางไปเยี่ยมครอบครัวของน้องที่บ้าน ก็เลยทราบว่าน้องเนี่ยเป็นเด็กนักเรียนที่เรียนดี แต่ว่าครอบครัวค่อนข้างที่จะลำบากค่ะ และน้องเองนะคะยังต้องดูแลแม่ที่ป่วยติดเตียง ก็เลยมีการมอบข้าวสารอาหารแห้งแพมเพิร์สให้กับคุณแม่ พร้อมทั้งมอบทุนการศึกษาให้กับน้องนะคะ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการเรียน แล้วก็การดำเนินชีวิตต่อไปค่ะ
อันนี้เป็นทุนการศึกษา เล็กๆน้อยๆ500 บาทพอไหมอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
500 บาทพอไหม
ค่ะยังไงต้องพอ
พอนะ อ่ะมอบให้น้องไว้นะก็ตั้งใจเรียนนะ จบม.6 แล้วอยากให้เรียนต่อนะ
คือหนูแบบไปเรียนคือประหยัดมากอะคือแบบยังไงก็ต้องพอคือ20 บาทต้องพอ
ใช้เงินนี้ให้เป็นประโยชน์นะเหลืออีกเทอมเดียวแล้วเรียนให้จบก็ถ้าติดขัดตรงไหนก็ขอให้บอกนะ ขอให้บอก
สำหรับหมวดไผ่นะคะเป็นทหารจิตอาสาที่ท่านเองนะคะมักจะเผยแพร่เรื่องราวการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะอยู่บ่อยครั้งเลยผ่านโซเชียลมีเดียของตัวเองค่ะซึ่งหมวดไผ่เคยให้สัมภาษณ์ผ่านรายการเรื่องจริงผ่านจอเมื่อประมาณปี 2566 ค่ะ ถึงจุดเริ่มต้นของการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ว่าจุดเริ่มต้นเลยนะคะ ก็คือว่าเริ่มจากตัวเองเนี่ยได้ลงพื้นที่ไปสัมผัสกับพี่น้องชาวบ้านแล้วก็พบว่าชาวบ้านหลายๆคนเลยนะคะ ได้รับความเดือดร้อนแล้วก็ต้องการความช่วยเหลือมากๆเลย โดยการช่วยเหลือนะคะ หมวดไผ่แกก็จะช่วยเหลือในกรณีที่ชาวบ้านยังไม่ได้รับความช่วยเหลือจากใครเลย หรือว่าได้รับการช่วยเหลือไม่เพียงพอค่ะ จึงจะเข้าไปช่วยเหลือในส่วนที่ขาดหายไป ซึ่งหมวดไผ่นะคะก็ยืนยันว่าจะยังคงช่วยเหลือประชาชนแบบนี้ต่อไปค่ะ ตราบใดที่ชาวบ้านเองยังได้รับความเดือดร้อนแล้วก็มีคนคอยช่วยสนับสนุนค่ะ
อยากขอบคุณพี่หมวดไผ่มากๆค่ะที่ ให้ความช่วยเหลือ 5,000 เนี่ยหนูรู้สึกว่ามีค่ามากๆกับหนูค่ะ หนูสัญญาว่าหนูจะตั้งใจเรียนจะเรียนให้ดีค่ะเพื่ออนาคตของหนู
เรื่องดีๆ Recap ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระบันเทิงครบรสทุกช่องทางของไทยนิวนะคะ